สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมืองหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ โอ้ มีคนอยู่ตัวอยู่ข้างบนบน นึกว่านึกว่าบ่มีคนอยู่เนาะข้างบนเนาะครับเนาะแถวแถวป่ายเนาะโอ้วันนี้มานำเสนอเนาะครับเนาะนำเสนอ แสงสี <coughs> เสียงสีวิวจุดชมวิวพัทยานะครับเนาะเป็นจุดจุดชมวิวพัทยาที่เขาพัทยานะครับ ที่ตอนนี้ก็แอดมินก็ได้นั่งอยู่ท่าเรือแหลมมณีหาย แล้วก็ส่องขึ้นไปบนจุดชมวิวก็วิวสวยดีนะครับเนาะเป็นเวลายามค่ำคืน แดดร่มลมตกเนาะแดดหมดแสงดวงอาทิตย์แล้ว ก็จะเป็นยามค่ำคืน เปลี่ยน เป็นวิวอันสวยๆ เป็นวิวตอนกลางคืนเนาะก็จะดูดี สวัสดีจ้า สวัสดีแม่น้องเลนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณแม่น้องเลมาก ที่แวะเข้ามา พอดีพี่ไปไอลองตัวลูกค้ามาก็เลย หาที่ริมชายหาดมันไม่มีที่นั่งเลย คนเยอะวันนี้มันอ่าวันวันศุกร์เนาะเย็นวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวันหยุดก็คนเยอะวันนี้แถวชายหาด แล้วก็มีเสียงเพลงมีอะไรมาก ก็ที่ไม่สะดวกว่างั้นเถอะ ก็เลยพามานั่งชมส่องขึ้นไปจุดชมวิวพัทยาเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปดูเรือท่าเรือ สวัสดีจ้าคุณยาขอบคุณมากจ้าขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทาย วันนี้จะขอพูดไทยแกมลาวนิดหนึ่งเด้อตกขาดตกบกพร่องอะไรก็อย่าหัวขวนกันเด้อ <laughs> พามานั่ง เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศดูแต่ชายหาด วันนี้มาดูจุดชมวิวเมืองพัทยา พัทยาซิตี้ ถ้าดูตอนกลางวันก็จะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอนกลางคืนก็สวยมันมีแสงสีเนาะอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ จอดรถมอเตอร์ไซค์แน่ จอดรถบัสแน่เนาะพอดีรถเขาเจ้าก็นั่งนักท่องเที่ยวก็นั่งออกไปเบิดมาขอบคุณมากจ้า ขอบคุณพี่ปฐมพร สวัสดีจ้าพี่ปฐมพร สวัสดีแม่ข้าวแช่แม่น้องท็อปขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ อืมได้โอกาสนิดนึงสิบนาที สิบนาทีย่อๆเนาะอัน พอประมาณ <laughs> พามาชมจุดชมวิวเดี๋ยวจะพาส่องไปอ่าฟัง ท่าเรือแหลมมณีไฮดีกว่าเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะไม่ต้อง อันนี้ก็จะเป็นตึกร้าง โอ้ยนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมา นักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมา มามิน่าเห็นรถบัสมาจอด เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม โอ้ยเอาไม้กันสั่นมาสั่นเขาสั่นอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดี แม่ <coughs> แม่ข้าวแช่ก็ทักทายพี่ปฐมพรเนาะ สวัสดีค่ะคุณปฐมพร พี่ปฐมพรก็สวัสดีจ้าน้องยา ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณ เจ็ดล้านดวงใจที่แวะเวียนเข้ามาโอ้ยกล่องผมคือมั่วใช่ไหม สงสัยจะเป็นมือสั่นเนาะครับเนาะ เมื่อท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่ครับ พอดีผม แวะมา จากร่องตัวเซตเนาะ อ่าบริเวณท่าเรือนี่ก็ตอนกลางคืนก็จะมีนักท่องเที่ยว ละแวกนี่แหละครับเพิ่นก็จะมานั่งเนาะครับเนาะ จะพากันมานั่งนำก็โต๊ะเก้าอี้แนวนี้ละเพิ่นก็สิพากันมา ปิกนิกปิกนิกกัน กำลังทยอยลงมาครับก็พวก เพิ่นไปเที่ยวกินข้าวร้านอาหารเพิ่นก็กำลังลงมารถกำลังมาส่ง รถทัวร์กำลังมาส่งเนาะครับเนาะ โอ้ย คนตั้งสิบคนพุ่นเหม็นคือบ่เขื่อนวะ เหม็นข้างอีกได้นี่ แม่ท็อปกดสติกเกอร์ให้หน่อยมันมันเป็นยังไงนี่เปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์หน่อย เหม็นค้างอีกแล้วมั้งโทรศัพท์ผมนี่ โอ้ยโทรศัพท์ผมคือ คือกากเถอะวะ เหม็นค้างอีกเดี๋ยวไปกดเซนอบานี่น้อยจนจังสิเศร้าค้างเนาะ เพื่อนๆเขาว่าให้ไปกดเซนอ โอ้นักท่องเที่ยวบักหลายหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณเด้อคือสิมาหลายคนอยู่ครับ ผมบ่เห็นเหม็นคนอื่นเลยไหม โอ้นักท่องเที่ยวมา ขอบคุณสิบหกล้านดวงใจนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ยเหม็นเหม็นผมไม่ไหลอีกแล้วโทรศัพท์ผมหลวยแท้ อย่าขว้างทิ้งเด้บาดจังสี อ่า ไปกดใส่เนาะมันจังสิหายเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ไม่ได้ทักพี่ๆเพื่อนๆเลยไม่รู้ใครเข้ามาบ้างทีนี้ นู่น แถวๆสะพานพุ่นครับเพิ่นเรือก็กำลังเข้ามาเนาะครับเนาะ ผู้ลงก็ลงผู้ขึ้นก็ขึ้นครับ นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาครับบางทีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างไปทะเลก่อน แต่ว่าผมบ่เห็นเหม็นพี่ๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมก็จะรอแค่มันเมิดบ่าผมก็จะลงเท่านั้นละสันเพราะว่ามัน ผมก็จะขอขึ้นจักสิบนาทีเนาะครับเนาะจัก สิบสองนาทีครับ พอได้คลิปพอได้ส่งงานพี่อยู่ เพราะว่าผมบ่เห็นเหม็นพี่ๆเลยขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุก ยี่สิบสองล้านดวงใจเลยครับเลยโอ้ย มางานเขาผมแต่หัวปีเลยผมน่าจะมาสองเครื่องเนาะ เหม็นไม่ไหลครับพี่ๆมันมันข่าง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณท่านเด้อที่เขามาให้กำลังใจครับ โอ้ยเสียดายเด้บ่เห็นพี่ๆเพื่อนๆนะถ้างานจะได้สนุกกว่านี้ครับ ผมบ่บ่รู้ว่าจะไปแก้ไขหม่องไหนเนาะ หรือว่าจะลองกลับกล่องลองเบิ่งวะ กลับกล่องสิเห็นหัวหลานผมซื่อๆนี่ละ ขอบคุณครับขอบคุณยี่สิบสามล้านดวงใจนะครับเด้อโอ้ยเบิ่งเบิ่งนักท่องเที่ยวกำลังเดินเข้ามาพุ่นครับ กำลังเข้ามาเป็นกำกำเต็ม สะพานเลยครับโอ้ไฟมันกระเดือมเนาะครับเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้มาพามาชมบรรยากาศ ท่าเรือแหลมมณีไฮนิดนึงเนาะครับเนาะ ขอบคุณยี่สิบเก้าล้านดวงใจนะครับ จักเป็นไผเข้ามาเนี่ยผมก็บ่เห็นบานเนี่ยโอ้ย โทรศัพท์คือรวยเถอะวะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นักท่องเที่ยว เยอะมากเลยครับเพิ่นเขามา เรือกำลังเข้ามานะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับโอ้ย เสียดายดิ ไม่ได้สนุกเลยน่าจะได้คุยกันเนาะน่าจะได้พูดคุยกันกับพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยหมดหวังเลย หมดหวังหมดหวัง มาจุดนี้ทุกที่เลยครับพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้เสียดาย เสียดายบ่ได้ทักทายพี่ๆเพื่อนๆพ่วงกำลังมาเห็นพี่เขาแชร์กับไอ้พี่ปฐมพรทักทายกัน พี่ปฐมพรทักทายน้องหยากับไปอาลาดเลยครับเซ็ตโจรเลย เอาขอบคุณในหลายเลยครับเรื่องผู้ที่เขามาก็ได้ เออผู้เขามาให้กำลังใจก็ ถือว่าเต็มใจมากเลยนะครับผมบ่เห็นก็โอ้ยมันก็เสียใจมองผมบ่ได้เห็นนี่แหละ เนาะครับเนาะเอามานำเสนอท่าเรือ แหลมมานี่หาย เนาะ คนเขามาพุ่นเรือเออสมพ่อรถมันดังเขามาหลังผมหัน ตั้งแต่ที่มารับ ผู้โดยสารเนาะผู้โดยสารก็ดังเขามาครับ ครับโอ้ยหลายครับผู้โดยสารหลาย นี่ครับมุมหนึ่ง มุมนี่แหละที่ผมเอามาเฮ็ดปกเนาะครับเนาะ ก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศน่านั่ง ร่มเย็นๆช่วงนี้ครับร่มพอดีครับร่มร่มบ่เหนียวเนาะครับเนาะ ร่มบ่เหนียวเป็นบรรยากาศดีๆน่านั่งครับใต้ ต้นจำปานี่หรือว่าต้น อ่าอิหยังก่อเพิ่นเอิ้น ต้นลีลาวดีนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นที่นั่ง พอได้นั่งยามคืนไฟสว่างดีครับพอได้ พาลูกพาเต้ามานั่งอยู่ดอก วันหยุดวันยามมื้อแลงเย็นๆจังซี่เนาะครับเนาะ ก็พอได้นั่ง ผมก็ว่าจะมาทักทายพี่ๆเพื่อนๆชายหาดนี่ละ ที่แรกว่าจะลงชายหาดพัทยาหั่นล่ะมัน คนหลายเต็มบ่มีที่นั่งบ่มีที่จอดรถนำก็เลยแวะลงมานี่ก่อนว่า สิบนาทีนึงดอกว่า บ่ได้เอาหยังหลายก็เลยว่ามานี่ก็ได้ว่า เอาครับเนาะเป็นท่าเรือครับเป็นท่าเรือ ท่าเรือแหลมมานี่หายท่าเทียบเรือ มารับผู้โดยสารมาส่งผู้โดยสารอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าครับผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ใหม่ครับตัวนี้ เนาะผู้ผู้ไอผู้โดยสารกำลังเข้ามาบางได้หนึ่งกำลังลังเข้ามา รถมาเด้พุ่นรถบุญบัตรบุญบัตรมาอยู่ข้างหลังผมก็รถเป็นสิบสิบคัน เอาไปแล้วครับ อำลาพาจากกันตัวมันบ่ได้สนุกเนาะมันบ่ได้ทักทายกันคือสิมากันหลายคนอยู่หรอกครับแต่ว่าผม โอ้ยเหม็นผมบ่ไหลเลย อ่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับเด้อขอบคุณทุกซับทุกไหลขอบคุณทุกการติดตาม อ่ะจังไดก็ฝากผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็ฝากไว้สักคนก็ได้ <laughs> ผู้ใดบ่ทันได้กดกระดิ่งดำก็กดไว้ครับเดี๋ยวจะพามาชมใหม่บรรยากาศใหม่เนาะครับเนาะโอ้ยบ่ บ่สนุกเลยครับบ่สนุกบ่ได้ทักทายกันบ่ได้บ่ได้สวัสดีจ้าที่โจยพี่ๆเพื่อนๆเลย ได้สวัสดี สามสี่ คนหนึ่งมัน คอมเมนต์ผมบ่หลายเลย แบบนี้ผมต้องเอามาสองเครื่องเนาะ ผมต้องเอาเครื่องหนึ่งมาอ่าน เอาไว้โอกาสหน้าครับ ไปไปอำลาพาจากกันครับ ขอขอบคุณนะครับเด้อไป ผมเอา สิบสอง นาทีนี่แหละบ๊ายบายครับ เจอกันไร้หน้าด้วยครับเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยครับเด้อ อืมจังไดก็ไปเม่นลาผมอยู่หลังบ้านก็ได้ครับ <laughs> ไปเม่นลาผมก็ได้มาอยู่ว่าซั่นเป็นหยังคือมา บ่อ่านมาซั่นเด้อ อ่าไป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 บายบายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ่สิกดให้ไหลงามๆบ่กดดอกครับ ไปเลยครับเนาะมันเสียเสีย เสียความรู้สึกแหละ เสียความรู้สึกผู้มากับปานนั้นผู้ มาสวัสดีก็ได้บ่เห็นกันซ้ำ ไปบายครับ เจอกันไร้หน้าเด้อครับเด้อ